สุดท้ายแล้ว ไม่ว่าโลกจะสวยงาม หรือโหดร้ายสักแค่ไหน เราก็ต้องใช้ชีวิตต่อไปอยู่ดี บางครั้งอาจรู้สึกเหนื่อย เบื่อ ท้อ จนมีความคิดอยากจะหายไปจากโลกนี้ แต่ชีวิตจริงมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น มันไม่ใช่นิทาน ไม่ได้มีเวทมนต์วิเศษ ไม่ได้มีประตูวิเศษเหมือนโดเรมอน ที่อยากจะหายไป หรือกลับมาตอนไหนก็ได้ มีเพียงจิตใจที่เข้มแข็งของเราเท่านั้น ที่จะผ่านเรื่องแย่ๆไปให้ได้ วันนี้อาจจะหัวเราะ หรือร้องไห้ แต่พรุ่งนี้ก็ต้องสู้ต่อไปอยู่ดี โลกมันหมุนอยู่ตลอดเวลา บางครั้งเราอาจจะอยู่ในด้านที่แย่ๆของโลก